สวัสดีครับ ร้านสมคิดการค้าครับ พามาดูสินค้าในร้านครับผม เครื่องมือสองมือหนึ่ง แล้วก็โครงตานกอุปกรณ์ทำนานะครับ ก็จะมีขุบย่ำนะครับ เริ่มต้นเมตร20นะครับผม ราคา 9,500นะครับ ขุบเมตร20ใส่กับโครงปกติได้เลยนะครับผม แล้วก็โครงนก 141 ใส่ได้นะครับ เมตร20ครับ นี่ครับ ใส่คร่าวๆเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็เมตร50อยู่ที่ 12,000นะครับ ด้านในก็จะมีโครงตานกครับ ถ้าเป็น NT 141 Max นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 43,000ครับผม ล้อใบ 5 นิ้ววง 30 นะครับ 43,000นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็น New Max นะครับผม New Max จะเป็นสีฟ้าเหมือนหางเลยนะครับ จะอยู่ 45,000 บาทนะครับ ก็ดุมนะครับปรับมา ดุมล้อปรับมาใหม่นะครับ แล้วก็ตรงด้ามเกียร์นะครับนี่นะครับยาวขึ้นนิดนึงครับผมนี่ครับ 45,000 บาท มีสายพานน้ำมันเกียร์แถมให้นะครับ ระบบ 4 เกียร์เหมือนเดิม ส่วน NT 16 Max ก็ 48,000นะครับ จะเป็นโมเล่3ร่องนะครับร่อง 12 นิ้วเฟืองใหญ่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ปรับอะไรนะครับ ครับล้อใบ5วง 30 แล้วก็โครงบางนานะครับ ตัวนี้ย่ำนาเกียร์2ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ML 125นะครับ ใบล้อจะเป็นใบ 4 นิ้วนะครับผม ใบล้อ 4 นิ้ว บังโคลนเหลืองครับ ตัวโครงสีเขียวนะครับโมเล่จะเป็นร่อง 12 นิ้ว 2 ร่องครับ แล้วก็จะมีร่องเล็กไว้วิ่งหลังถนนนะครับร่อง 6 นิ้วนั่นเอง สดได้ผ่อนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องนะครับผม เครื่อง Golden Bow 155 ตัวนี้ก็ให้ราคาโปรโมชั่นนะครับ 29,500 ครับผม ประกัน 1 ปีครับ อะไรใช้กับ RT ได้เลยนะครับผมประกัน 1 ปี แล้วก็ ZT นะครับ ZT 140 พัดตัวนี้เอาไป 49,500 ครับ ZT 155 พัดก็อยู่ที่ 51,500 ครับ ชักล่อง 1,500ครับผม เขาควาย 2,000 สกีแหนบ 2,000 ครับ อันนี้มี แท่นเครื่องนะครับ แท่นสูง 5 นิ้วอยู่ 1,350 นะครับ สูง 6 นิ้วอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ข้อต่อครับ ข้อต่อก็คู่ละ 1,300 ครับผม เราก็มีทั้งเครื่อง Golden Bow แล้วก็คูโบต้านะครับ สต็อกไว้ให้ลูกค้ามา ซื้อนะครับ สดได้ผ่อนได้ ตรงนี้จะเป็น สกีแหนบนะครับ ถ้าตัวธรรมดานะครับ ตัวดำนี่ 1,500ครับ คอธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กครับ เหล็กแต่ว่ามีเกลียวปรับ อยู่ที่ 1,800ครับ สีแดงนี่นะครับ ถ้าเป็นแหนบ 2,000 ครับผม แหนบ ใหม่เลยนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็อะไหล่นะครับ อะไหล่ตัวไหนลูกค้า ขาดเหลืออะไรก็สอบถามได้นะครับผม อะไหล่รถไถนะครับ ฝั่งนี้เป็นเครื่องมือสองครับ เครื่องมือสองก็มี ET 80 ET 95 นะครับ ET 80 ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ ET 95 ก็ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท ถ้าเป็น 110 ก็อยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ ET 110 นะครับ มีของอยู่นะครับผม ลูกค้าอยากฟังเสียงเครื่องนะครับ แอดเบอร์โทรมาที่เบอร์ 097-971-2677 นะครับ แอดไลน์มาเลยครับผม อยากฟังกี่แรงนะครับ ก็จะให้ช่างติดให้ฟังดูนะครับ ถูกใจก็ค่อยซื้อนะครับผม ตัวนี้เป็นโครงบิ๊กจิ๋ว88 ครับ ตัวนี้ 8,500 ครับ นี่ครับ 88 เหล็กกลมนะครับ ถ้าเป็นตัวปีกอยู่ที่ 9,500 นะครับผม ตัวปีกจะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับนำเสนอตัวนี้เลยครับ ผาน นั่งไถนะครับ ผานนั่งไถ มองเผินๆเหมือนขุบนั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผานนั่งไถนะครับ มี4ใบแล้วก็6ใบนะครับ เก้าอี้พับได้นะครับผม4ใบอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ ตัวนี้รวม ล้อวิ่งหลังถนนด้วยนะครับ นี่ครับ ล้อพยุงหลังถนน ถ้าไม่เอาล้อก็ ลดไป 2,000 ครับ ลดไป 2,000 17,500 ก็จะเหลือ 15,500 นะครับ ตัวนี้ 19,500 ครับ ไม่เอาล้อก็หักออก 2,000 นะครับสำหรับ ผาน6นะครับผม ผานนั่งไถนะครับ ของปืนใหญ่นะครับ ขุบก็มีเช่นเดิมครับ เมตร50เมตร80 2 เมตรครับ ลูกค้าสนใจใส่กับ ตัวไหนก็ แวะมาชมได้นะครับผม ก็จะมีไม้รูปนะครับ ไม้รูป 3 เมตรก็อยู่ที่ 5,500 ครับ 3 เมตร50อยู่ที่ 6,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม หน้าหนาวก็จะค่ำเร็วหน่อยครับ พอดีผมถ่ายตอนเย็นนะครับ ล้อเข้ามาใหม่แล้วนะครับผม ล้อจะมี ใบ3 นิ้วครึ่งอยู่ที่ 6,000 นะครับ ใบ4 นิ้ว 6,500 ใบ5 นิ้ว 7,500 ใบ6 นิ้ว 7,500 ครับ ตัวนี้สเปค6 นิ้วก็จะเป็น ใบ6 นิ้ว วง28 14 ใบนะครับ ตัวนี้กว้าง 9 นะครับผม นี่ครับ ลูกค้ามีโครงอยู่แล้วอยากได้ล้อเหล็กที่สูงขึ้นหนีลมก็แวะมาชมได้ครับผม รับเองก็ลดได้ทุกตัวนะครับ นี่จะเป็นชักล่องครับผมชักล่อง 1,500 โครงนกก็พอมีให้เลือกอยู่ครับผม ตัวนี้ก็มีรถเข็นเครื่องด้วยนะครับอยู่ที่ 7,000 ครับ รถเข็นเล็กนะครับ วางเครื่องพวกนี่แหละครับสูบน้ำได้เลยครับ ETRT ครับฟังใส่ได้ครับ มี2ระบบนะครับระบบ ตั้งพื้นแล้วก็ ช่วยเข็นนะครับนี่ครับ ล้อเขา อันนี้แบบเข็นนะครับ นี่ครับแบบเข็น แบบตั้งพื้นก็ยกข้างหน้าไป แล้วก็ถอยมานะครับ นี่ครับเป็นตั้งพื้น 7,000 ครับ อันนี้เราจะใส่ร่มไว้ กันฝนกันแดดได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีครบทุกแรงม้าอยู่ครับ8แรง9แรงครึ่ง11แรงนะครับ RT ก็มี RT 90 RT 100 RT 110นะครับ RT 90 ก็อยู่ 18,000 ครับผม RT 100 ก็ เริ่มต้น 21,000 บาทนะครับถึง 24,000 บาทถ้าเป็นตัวพัดก็ 24,000 นะครับ ส่วน110เริ่มต้น 24,000 ถึง 26,000 ครับ นี่แหละครับ เครื่อง โครงก็มีโครงนก โครงสยามนะครับ โครงสยามจะมีรุ่นธรรมดานะครับ จะเป็นรุ่น 880 นะครับ รุ่นธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ จะเป็นเฟืองปกติ แล้วก็ล้อที่ติดมาจะเป็นใบ 3 นิ้วนะครับ นี่ครับ มีเหล็กวงรัดล้อนะครับ ส่วนตัว Special นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้รุ่น 980 นะครับ จะเป็นบังโคลนมากับศูนย์นะครับ แล้วก็ติดเป็นล้อใบ 5 นิ้ววง 30 นะครับ นี่ครับข้อแตกต่าง อันนี้จะมีตัว S นะครับ น่าจะย่อมาจาก Special นะครับ ตัวนี้ NC Plus X Special นะครับ ประกัน 3 ปีครับ 43,000 ครับ ตัวใหญ่ ตัวธรรมดา 37,000 ครับ จะไม่มีตัว S นะครับ ตัวนี้จะมีตัว S แล้วก็ดูที่ใบประกันนะครับผม มีประมาณนี้ครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนครับ โทรเบอร์โทรที่ 097-971-2677 ครับ ร้านเราซื้อขายเป็นเงินสดแล้วก็จัดแนนได้นะครับผม ลูกค้าไม่สะดวกจ่ายเป็นเงินก้อนก็เอาไปทำอย่างอื่นครับ ไปหมุนอย่างอื่นก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ร้านเราได้หมดเลยนะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคสครับผม อนุมัติไวครับ รู้ผลไวครับผมสนใจแวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้า ตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ใน Google Map รู้สึกว่าจะขึ้นของชัยนะครับ ก็ให้ดูที่โกดังร้านเป็นหลักแล้วกันนะครับ GPS ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทร 097-971-2677 ครับ สวัสดีครับ